ดีด้วยวันนี้จะมาอยู่ช่องอาราอลิสนี่ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวบ้านในโรงแรมแบบนี้นะอย่างแรกเลยก็คือขี่ไปในโรงแรมนี้มีตำนานด้วยแหละเราจะไปเล่าตำนาน <laughs> แล้วเราจะไปเล่าตำนานกันก่อนเลย แล้วขออนุญาตเล่นเกมก่อน ก็ยังไม่ให้เห็นนะ นี่ตำนานมาถึงแล้ว นี่ตำนานกล่าวไว้ว่ามีเด็ก ทั้งโรงเรียน มาเล่นที่นี่เป็นวัย เอ็มอนุบาลเขาได้มาเล่นที่นี่ แล้วเขาก็ซื้อขนมมา เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึง ซื้อขนมมาประมาณนี้ เลยไปถึงพื้น และเขา ก็จะจัด งานที่พวกเราที่เขียนพวกเราก็จะจัดงานกันแค่นี้ก่อน นี่แล้วเขาก็ซื้อค่อยๆทำขนมกัน และ ส่วนที่เขาเล่นก็คือ ส่วนของ ผีใครที่แพ้ จะต้องไป ล่าท้าผี ที่คืนหนึ่งมีเด็กทั้งหมดหลายคนเลย และคนอีกเขาชนะไปที่น้อยมาก เด็กหลายคนเขาไปล่าท้าหมี แล้วก็มีตุ๊กตาหมีไปด้วยพร้อมกับที่นอนแล้วก็ทุกอย่าง อาหารก็ไปด้วย และคืนนึง เขาก็ไปล่าท้าผีแล้ว และเขาก็ได้พบทุกอย่างออกไปเข้าไป พร้อมกับเวลาก่อนนอน และเวลาอาบน้ำ ถิน และเขาก็เตรียมเสบียงมาไว้แล้วด้วย สำหรับทุกวัน เขาจะอยู่ที่นั่นทุกวันทุกคืน และคืนหนึ่งก็มาถึงแล้ว มีผีมาหลอนเด็กทุกคนระหว่าง รอแล้ว หน้าตาเขาก็คือ ตุ๊กตาหมี ระหว่างที่เด็กกำลังนอนอยู่ เขาก็เลย พูดว่าช่วยฉันด้วยเป็นเสียงแบบผีๆทุกคนเราดูช่วยฉันด้วยและเด็กทั้งหมดที่อยู่ในแคมป์ตอนนั้น ก็ตื่นกันมาหมด แล้วพอเขาตื่นเห็นตุ๊กตาหมีอยู่บนหมอนเพราะตอนแรกมันอยู่บนพื้นตอนนี้ คราวนี้แล้วคราวนี้เล่นมันแล้ว และเขา ก็ได้ลอนป้อนอาหารหนึ่งชิ้นนั่นก็คือฮอทดอก พอเขาป้อนปุ๊บ หมีก็กินเข้าไป ทุกคนเลยตกใจ แต่ทุกคน ก็เลย โดนหมีกินเข้าไปกันหมดเลยตำนานข่าวไว้แบบนี้สำหรับ เจ้าทีตำนานของเรานี่แหละที่เราคิดเอง มาดูโซนแรกกันเลยแล้วกัน ก่อนที่มันจะมืด นี่คือโซนแรกโซนเช็คอิน ไปโซนที่สองต่อเลยก็คือมัน ก็โซนเช็คอินไม่ค่อยมีอะไรคราวนี้ก็เป็นโซนต้นไม้จะมีโคมไฟให้ด้วยมีต้นไม้หลายชนิด และโซนต่อไปเป็นโซนขายของ แบบตุ๊กตา ของเล่นอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นตัวละครในตำนานอยู่นะ ชับชับ โอเค แล้วก็มีตุ๊กตาหมีด้วย และโซนต่อไป เป็นโซนโรงอาหาร แต่ว่ามีแค่พวกนี้เพราะว่ามาคิดโต๊ะ VIP ห้องโต๊ะ VIP เราห้องโต๊ะ VIP ของเรา ดีที่สุดและโซนสุดท้ายแล้วทุกคน โซนสุดท้าย เดี๋ยวไปก่อน แล้วแป๊บ โซนสุดท้ายเราอาจจะสร้างไม่เสร็จนะ โซนสุดท้ายเราอาจจะสร้างไม่เสร็จที่เป็นโซนโรงแรมอ่ะ ที่เขาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแพมที่นอนอะไรพวกนี้จะได้เข้าใจแล้วกัน
อ่ะเสร็จยังลูก
ยังไม่เสร็จ วิธีเราใช้เช่นไหน แต่ว่าหลานซ่าหน่อยจะเล่าตำนานต่อแล้วกัน โอเค แล้วตำนานก็ แล้วเล่าต่อนะ แล้วพอเด็กกินเข้าไปหมด เด็กที่อยู่ที่บ้านอ่ะ เขาก็ได้เล่น ถ่ายคลิปอยู่ และเขา ก็เลย กัดกินหมดแล้ว หมีตัวนั้นก็มีเพื่อน มาด้วย ระหว่างดู และเขา ก็ได้ และตอนที่เขากำลังกัดกินอยู่เขาก็มีเพื่อนมาด้วย
เพี้ยนอะไร
นะทุกคน
เพื่อนชื่ออะไร
แม่หนูเล่าตำนานอยู่ นี่ก็เป็น ห้องตามรีวิวเรา ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกัน แค่นี้ โอเค จะมีคำถามอยู่คำถามนิน ตอนที่เราไปเล่าตำนานเล่าตำนาน เป็นผีอะไรแล้วว่าเป็นผีแพนกวินตุ๊กตาหมีแพนกวินตุ๊กตา แล้วก็ปลาวาฬตุ๊กตา เป็นอันไหนกันทุกคน คอมเมนต์ใต้นะ ถ้าเกิดว่า อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปชมใหม่ของเรานะ พี่นับ เนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปดู TikTok ของเรานะ
แล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องประมาณนี้ บ๊ายบาย เที่ยวไปก่อน